ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก
อืม
กลุ่ม A นะครับแล้วก็กลุ่ม A กลุ่มเดียวกันกับทางจอร์เจียเนี่ยนะฮะคืนนี้มันน่าสนุกนะพี่กุย
อืม
นะครับมีบิ๊กแมตช์นะครับสเปนเจอกับสกอตแลนด์นะครับซึ่งสกอตแลนด์เนี่ยผลงานดีมาก
อืม ค่ะ
ก็ห้า
นะครับ
อืม
นัดชนะรวด
5นัดชนะรวดนะครับส่วนสเปนเนี่ยผลงานก็
อืม
เพิ่งจะมาดีเมื่อไม่กี่นัดที่ผ่านมานี่เองนะ
ก็สเปนเตะ4นัดมี9แต้มก็คือชนะ3แพ้1ไอ้ที่แพ้ก็แพ้แพ้สกอตแลนด์นี่แหละ
ใช่
ส่วนจอร์เจียเนี่ยเขาอยู่อันดับรองสุดท้ายจริงๆเขายังมีลุ้นอยู่นะ
ค่ะ อืม
คือเดี๋ยวเขาจะเจอไซปรัสพรุ่งนี้ไอ้ขออภัยวันอาทิตย์นี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว 2นัดสุดท้ายเขาจะเจอสเปนกับสกอตแลนด์
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเขายังมีลุ้นอยู่เพราะนั้นถ้าให้ดีนะ
อืม มีลุ้น
เกมนี้นะสำหรับจอร์เจียในมุมจอร์เจียนะเกมนี้เขาลุ้นให้สกอตแลนด์ชนะแล้วลอยไปเลย
เออ
ให้แต้มสเปนหยุดอยู่ที่9แต้ม
แล้วก็มาวัดเอาชนะสเปนเอาใช่ไหม
แล้วเขาไปวัดชนะสเปนเพราะว่าถ้าเขาชนะไซปรัสเนี่ยจาก4เขาจะขึ้นไปเป็น7
ครับ
ไปเป็นเจ็ด
แต้ม
ครับ
อืม
จะตามหลังสเปนแค่2
อ่า
มันแล้วมันมีโปรแกรมเจอกันนะสุดท้ายไง
อ่ามันก็ยังพอมีลุ้นมี
ครับ
ก็ถ้าชนะสเปนนี่เขี่ยสเปนตกรอบเลยนะ
ทาง
มันก็ไม่ง่าย
อืม
มันก็ไม่ถ้าถามแฟนบอลทั่วโลกนี่ก็เขาก็อาจจะมองว่าถ้าเลือกได้ก็เลือกให้สเปนเข้าดีกว่าอะไร
ใช
ครับ
แบบนี้
่อืม
นะฮะไปดูความพร้อมกันนะครับเกมบิ๊กแมตช์ศึกคัดเลือกยูโรในคืนนี้นะครับในกลุ่ม A สเปนเปิดบ้านที่เอสตาดิโอโอลิมปิโกเดซิบิยานะครับรับการมาเยือนของสกอตแลนด์ซึ่งเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับทัพกระทิงดุแม้ว่าจะบุกไปแพ้สกอตแลนด์ในนัดแรกที่เจอกันนะครับแต่ถ้าดูจากรายชื่อแล้วเกมนั้นพวกเขาไม่ได้ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปตัวจริงมีการ rotation อยู่พอสมควรนะครับสถานการณ์ในเกมนี้แตกต่างออกไปพวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อโอกาสในการเข้ารอบที่สูงขึ้นสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมีนักเตะถอนตัวแค่3รายได้แก่มาโกอาเซนซิโอดานิเอลโอโมและลามินยาเมา
อืม อืม
อูไนซิโมนจะรับหน้าที่เฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งของทีมเหมือนเดิมนะครับโดยแผงหลังก็จะมีผู้เล่นอย่างดานิเอลคาบาคาวจากเรอัลมาดริดอเมริกลาป็อก แล้วก็จะมีรุ่นน้องอย่างโรบินเลอนองมังแล้วก็อเล็กซ์บาเร่นะครับขยับขึ้นไปแดนกลางก็จะมีโรดรี้ที่ได้พักมาจากการโดนแบนในเกมสโมสรนะครับลงมาบัญชาเกมในแดนกลางโดยมีมิเกลเมริโนแล้วก็กาบี้เป็นตัวเทคนิคคอยสร้างสรรค์เกม
อืม
แดนบนนะครับก็มีอาบาโรโมราต้าซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวที่พอจะไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับโดยอดีตกองหน้าของเชลซีแล้วก็เรอัลมาดริดนั้นจะถูกขนาบข้างโดยเฟราตอเลสแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์นะครับ
อืม
ข้ามาดูทางฝั่งของสกอตแลนด์ภายใต้การคุมทีมของสตีฟคลาร์กกันบ้างนะครับสถานการณ์ของสกอตแลนด์ลอยตัวแล้วนะครับพวกเขามี15คะแนนเต็มจาก5นัด ส่งผลให้การันตีเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะฮะพวกเขาก็ยังน่าจะจัดเต็มในเกมนี้อยู่นะครับเพื่อเป็นการทดสอบความสามารถของนักเตะไกลๆแองกัสกันจะรับหน้าที่เฝ้าเสานะครับในแผงหลัง3คนก็จะมีไรอันพอร์เทียสแจ็คเฮนรี่แล้วก็สกอตแมคเคนนาลงทำหน้าที่ร่วมกันเนื่องจากคีแรนเทียนี่กองหลังตัวหลักอีกคนนั้นมีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยมีอารอนฮิกกี้นะครับแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันประจำการในฝั่งขวาและซ้ายตามลำดับบิลลี่กิลมอร์คอลลัมแม็กเกรเกอร์จะรับหน้าที่เป็นห้องเครื่องตรงกลางสนามนะครับขณะขยับขึ้นไปแดนบนก็จะมีจอห์นแม็กกินและสกอตแม็กโทเมเน ที่เล่นให้ทีมชาตินะยิงเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วเกม
อืม
อืม
สโมสรล่าสุดเนี่ยเพิ่งยิง2ประตูในช่วงทดเจ็บทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอดตายคาบ้านนะครับในเกมที่
อืม อืม
เกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ผมก็ลืมไปเลยแมนยูชนะใครเกมล่าสุดเนี่ย
แซงชนะ
เบรนท์ฟอร์
เบรนท์ฟอร์ด
เบนฟอร์ด
ด นะ
ก็แม็คโทมิเนย์เป็นตัวทีเด็ดจริงๆสกอตแลนด์ก็เมื่อครู่ยังไม่เข้ารอบนะต่อ
ยังไม่เข้ารอบนะฮะ
ยังไม่เข้ารอบแต่ว่าเขาการันตีพื้นที่เพลย์ออฟเฉยๆนะครับ
ฮะ
อืม
ก็ เพราะว่าเขาเตะ5นัดนะครับเกมกลุ่มนี้มันเตะ8นัด
ค่ะ
สกอตแลนด์ตอนนี้เตะ5นัดมี 15สเปนเตะ4นัดมี9
ครับ
อืม
ยังนะยังไม่เข้ารอบแต่ว่าก็ถือว่าออกตัวได้ดีแล้วอันดับ1
อืม
ใช่
อันดับ2
อืม
เข้ารอบเนี่ยคือเขาต้องดูที่แต้มของนอร์เวย์
ค่ะ
อืม
คือเกมเนี้ยคือนอร์เวย์เขาเตะ5นัดมี7คะแนนถ้าเกิดว่าเขา
ครับ
อืม
ชนะรวด มันก็จะมี16ก็อาจจะแซงสกอตแลนด์ได้
อืม อาจแซงได้ครับ
แซงได้แต่ว่าเกมนี้ถ้าชนะคือเข้ารอบ
อืม
อืม
ถ้าชนะคือเข้ารอบนะครับอ่ะก็นั่นคือเกมที่ถือว่าจริงๆสกอตแลนด์เนี่ยกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
ฟุตบอลในระดับทัวร์นาเมนต์เนี่ยระดับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปหรือว่าฟุตบอลโลกเนี่ยเขาไม่ค่อยดีนะ แบบ
คือห่างหายไปนานเลยมาโผล่อีกทียูโร 2020 อย่างเงี้ย
คือ
นะครับหายไปนานมาก
อืม
ใช่
นะครับแต่ว่าหลังๆมาในยูโรเพิ่มทีมไหมพี่กุย
อืม
ผมว่าก็มีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะมาเล่นในรอบสุดท้ายเยอะขึ้นแล้วฟุตบอลโลกก็เพิ่มทีมด้วย
ก็มีโอกาส ใช่ใช่
โอ้ใช
นะ
ฟุตบอลโลก่ก็เพิ่มทีมก็มีโอกาสที่ได้ไปฟุตบอลโลกอีกแต่ว่าพอเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายเขาก็มักจะตกรอบแรกประมาณนี้สกอตแลนด์นะแต่ว่ามีนักเตะที่คุ้นหูกันเยอะเพราะส่วนใหญ่ก็เล่นในอังกฤษนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
อันนั้นก็เป็นเกมที่ถือว่าเป็นคู่เอก ของคืนนี้เหมือนกันนะสเปนกับสกอตแลนด์
อืม ค่ะ ใช่กลุ่ม
ครับ
A เนาะ
ยังมีโครเอเชียกับตุรกีด้วย
อืม
นะสองทีมนี้ก็ดีกรีระดับเคยเข้าชิงฟุตบอลโลกแล้วก็เคยเข้ารอบรองฟุตบอลโลกมาแล้วอย่าง
ค่ะ
ครับ
ตุรกี
อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้างกลุ่มนี้กลุ่ม D นะครับ นี่
ซึ่งกลุ่มดีเนี่ยนะครับโครเอเชียภายใต้การคุมทีมของซาลาโกดาลิชเนี่ยรั้ง
อืม
อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงนะครับมีแต้มเท่ากับตุรกีคู่แข่งในเกมนี้แต่ว่าลูกได้เสียนั้นดีกว่า
อืม
และยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยอันเดรคามาริชนะครับตัวรุกจากฮอฟเฟนไฮม์ซัดประตูโทนให้ทีมตามหมากรุกเอาชนะไป1-0
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับดาวยิงวัย32 ปีไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บทีมตามหมากรุกเนี่ยจะไม่มีอีวานเปริซิชนะครับแข้งจากสเปอร์ที่เจ็บเข่าส่วน ลูก้าอีวานรูเซชนะครับเดี้ยงไม่พร้อมเช่นกันนะครับแนวรุกของยอสโก กวาดิโอกองหลังแมนซิตี้ลงสนามได้ตามปกติแต่ จะต้องระวังตัวนะครับหากว่าโดนใบเหลืองในเกมนี้จะติดโทษแบนและอดช่วยทีมในเกมที่เจอกับเวลส์ในเกมถัดไปในวันที่ 15 ตุลาคมทันทีนะครับขณะที่พวกแกนหลักที่เหลืออยู่นะครับอย่างลูก้าโมดริชกัปตันทีมในวัย
อืม
38 ปีมาเตโอโควาซิชแล้วก็มาริโอปาซาลิชต่างพร้อมลงสนามนะครับมาดูกันที่ความพร้อมของตุรกีกันบ้างนะครับรองจากฝูงของกลุ่มเพิ่งจะปลดสเตฟานคุนช์ออกจากตำแหน่งหลังอุ่นเครื่องพ่ายญี่ปุ่นไป2-4นะครับในเกมล่าสุดได้ตั้งวิเชนโซมอนเตล่าเป็นเทรนเนอร์คนใหม่แทน
อืม อืม
มอนเตล่าเนี่ยจะประเดิมคุมทีมไก่งวงนัดแรกด้วยการไร้เงาเมรีเดมิราวกองหลังที่ติดโทษแบนเนื่องจากว่าสะสมใบเหลืองครบโควต้านะครับส่วนอาดากูแลกองกลางตัวรุกของเรอัลมาดริดนั้นบาดเจ็บและเซนกิสอุนแดหลุดโผจากทีมชุดนี้ ในรายของอาตายบายินเดียนะครับนายทวารมือ2ของแมนยูไนเต็ดมีชื่อติดทีมด้วยนะครับแต่คาดว่าตำแหน่งมือหนึ่งของทีมชาติตุรกีในแมตช์นี้เนี่ยก็ยังคงเป็น อูกูคานคากีต่อไปนะครับส่วนแกนหลักอย่างฮาคานชาฮาโนลู
อืม
โอคุน โคชูแล้วก็เซกี้เซลิกนั้นพร้อมลงสนามนะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงแต้มนั้นก็เท่ากันด้วย
อืม ครับ อ่า 10คะแนนเท่ากันแต่
อืม
นะ
โครเอเชียก็เตะน้อยกว่า1นัดนะก็โอกาสเข้ารอบก็มีสูงแต่ว่าใครแพ้ก็เสียวเหมือนกันนะเพราะที่ตามมาคือ่อาร์เม
ค่ะ ใช
ครับ
เนียกับเวลส์
อืมค่ะ
ใช่ไหมก็มี 7คะแนน
ใกล้ๆกันหมดเลย
ใช่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่ม
ค่ะ
E นี่หมู่เกาะแฟโรเจอโปแลนด์
ครับ
ค่ะ
โปแลนด์เนี่ยดูตารางอันดับแล้วตกใจนะสะดุ้งเลยนะเตะ 5นัดแพ้3ชนะ2คือจะตกรอบเอาเนี่ยโปแลนด์เนี่ย
อืม
อืม
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยังไงเนี่ย ในกลุ่มนี้แอลเบเนียมี10คะแนนนะครับ
เหลือเชื่อนะ
อืม
เหลือเชื่อนะคือ
ครับ
แล้วก็สาธารณรัฐเช็กเนี่ยมี8คะแนนมอลโดวามี8
โอ
อืม
เพราะนั้น
้
เลวานดอฟสกี้เอาหน่อยเลวานคืนนี้เจอหมู่เกาะแฟโรที่มีแค่แต้มเดียว
ค่ะ อืม
ก็ ในภาพรวมเจ้าบ้านหมู่เกาะแฟโรก็ถือว่าพร้อมเขาไม่มีตัวไหนไม่มีผู้เล่นตัวไหนที่เจ็บเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มาตรฐานคุณภาพผู้เล่นเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ต้องดูโปแลนด์โปแลนด์เนี่ยรอบคัดเลือกนัดล่าสุดแพ้แอลเบเนีย 2-0 ดื้อๆเลยนะ
อืม
ก็เหนื่อยหน่อยสำหรับวิชาโพเบียสนะครับเทรนเนอร์ของโปแลนด์แล้วเกมเนี้ย โอ้โห จะไม่มีเลวานดอฟสกี้เลยนะเลวานดอฟสกี้เจ็บข้อเท้านะครับ
ครับ
แล้วก็พักเดือนหนึ่งเจ็บตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับปอร์โต้
อืม
อืม
ก็จะมีคามิลโกรซิกกี้นะครับมีเปียโตซีลินสกี้มียาคุบคามินสกี้ข้างหน้าก็จะเป็นอาคาดิอุสมิลิกแทน เอาละก็ดูใจโปแลนด์หน่อยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่โปแลนด์ก็จะมี ก็เรียกว่ายังไงซูเปอร์สตาร์จริงๆตอนนี้ก็แค่เลวานดอฟสกี้นะ
อืมส่วนใหญ่คนอื่นก็เป็น
แล้วพอเจ็บปุ๊บนี่โอ้โห
อืม
เจ็บปุ๊บก็หนักแล้วก็จริงๆโปแลนด์ก็ไม่ใช่ทีมระดับว่าแฟนบอลแบบมากมายไม่ใช่ทีมใหญ่แบบเยอรมันอิตาลีที่แฟน
ค่ะ
ครับ
บอลเยอะอะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่ถ้าโปแลนด์ไม่ได้ไปก็แบบแปลกๆเหมือนกัน
ก็กร่อยอ่ะโดยเฉพาะยิ่งมีนักเตะ big name อย่างเลวันดอฟสกี้นะ
เลวานดอฟสกี้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ใช่
ชูโรงเลยนะครับ
อืม
ไปดูโปรแกรมคัดยูโรกันหน่อยนะครับวันนี้
ครับ
นี่ครับ นะ X ที่เห็นข้างหลังก็คือเขาการันตีเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยนะเขาแต่อันดับ1อันดับ2ยืนพื้นเนี่ยถ้าเตะครบ8นัดเนี่ยอันดับ1อันดับ2ได้ไปรอบสุดท้ายเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่า อย่างสเปนกับสกอตแลนด์สมมติหลุดอันดับ 1 อันดับ 2 เขายังการันตีว่ามีโอกาสได้ไปเพลย์ออฟนะครับ
อืม
ก็เนี่ยสเปนกับสกอตแลนด์เจอกันตี 1:45 นาทีแล้วก็ไซปรัสเจอนอร์เวย์นะ
ค่ะ อืม
ส่วนจอร์เจียเนี่ยเขาไม่มีโปรแกรมเตะเพราะว่า
ค่ะ
มันมี 5 ทีมจะมีทีมหนึ่งที่ว่างอยู่เขาก็เตะกับไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่ม D นะครับ รัสเวียเจออาร์เมเนีย5 โมงขออภัย5 ทุ่ม
อืม
<laughs> แล้วโครเอเชียเจอกับตุรกีตี 1:45 นาที
ค่ะ
นะครับนี่ตารางคะแนนกลุ่มนี้สนุกนะรัสเวียตกรอบไปเรียบร้อย
ใช่ อืม
ต่อไปกลุ่ม
ดูแล้วลุ้น
E มีใครบ้างคุกกิ๊ก
กลุ่ม E แอลเบเนียนะคะเจอกับเช็คค่ะตี 1:45เหมือนกันอุ้ยเวลาเดียวกันก็มีคู่หนึ่งนะ
ใช่หมู่เกาะแฟโรนะ
นะคะ มุมเกาะแฟโรกับโปแลนด์ที่จะมาเจอกันอืม
นี่แหละที่เรา preview ไปเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ
แอลเบเนียโอ้ที่ตารางคะแนนคือ
แข่ง 5 ชนะ 3 อืมได้ 10แต้ม
ใช่แอลเบเนียคือ 10 ใช่แต่แอลเบเนียตอนนี้ดีนะ ผลงานใช้ได้เช็ค8มอลโดวามายังไงไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ เนาะ
8
เออ
เนี่ย
แล้วข้ามไปอีกทีก็เหลือ6ของโปแลนด์
ใช่ อ่ะกลุ่ม I
กลุ่ม I มีอันดอร่านะคะแล้วก็โคโซโวเนาะตี 1:45เบลารุสเจอกับโรมาเนียนะคะตี 1:45เหมือนกันเลย
กลุ่มนี้มี6ทีมจริงๆโปรแกรมเตะมันลงล็อกจะมี
ครับ
อืม
3คู่แต่ว่าใช่อีกคู่หนึ่งเป็นอิสราเอลเจอสวิตเซอร์แลนด์ไง
เจอกันไง ต้องเลื่อน
ก็เลื่อนก่อน
ต้องเลื่อนครับ
อืมอิสราเอลตอนนี้
เตะไม่ได้
ครับ
โอ้โหสถานการณ์ยังแบบว่าเนาะเสี่ยงอยู่
ใช่ โอ้โหก็ระเบิดลงกันทุกวันนะเนอะ
รุนแรงเชียว ค่ะ
อ่ะก็สวิตเซอร์แลนด์มี14คะแนนนะครับก็ตามมาด้วยโรมาเนียแล้วก็อิสราเอลนะ
ครับ
อืมนะคะ
นั่นคือเกมคัดยูโร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆรอบคัดเลือกช่วงเนี้ยช่วงหลังๆมันไม่หนุกหรอก
ฮะ
ต่อเพราะมัน
เพราะอะไร
เอาเข้ารอบสุดท้ายเยอะ
อืม
อืม
แต่ก่อนเนี่ยฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเนี่ย
ค่ะ
คัดไปแค่7ทีมนะ มีเจ้าภาพอีก1 ทีม
รวมเจ้าภาพหนึ่ง
อันนี้
เป็น
ทีม
คือรอบสุดท้ายรอบคัดเลือก
8ชิงแชมป์ทวีปเนี่ยรอบคัดเลือกเนี่ย
อ่ะ
แต่ก่อนเขาจะมีสักประมาณตอนนั้นสหภาพโซเวียตยังไม่แตกเขาก็จะมีอาจจะมีสักประมาณ
อืม
30-40 ชาติอ่ะ เขาเตะรอบคัดเลือกกันเนี่ย เขาเอาแค่อันดับ1ของกลุ่มนะนี่อันดับ2ยังได้ไปถูกไหมแต่
อืม
อืม
ก่อนเนี่ยเขาเอาแค่อันดับ1ของกลุ่ม
อืม
ไปรอบสุดท้ายมี8ทีมอ่ะ
โอ
มีแปดทีมใช่
แต่ก่อนอ่ะเพ้ราะนั้นรอบคัดเลือก
มันก็จะเข้มข้นเนาะ
โอ้โหรอบคัดเลือกอย่างมันเลยสนุกมาก
อืม
แต่ว่าพอไปรอบสุดท้าย8ทีมเนี่ยมันเตะแป๊บเดียว
ค่ะ
เขาก็เลยปรับเพิ่มเป็น16
อืม
อ๋อ
ก็โอเคหน่อย16ถือว่าลงตัวนะ
กำลังดีกำลังดี
ใช่
ประมาณ1ใน3เพราะว่าในยุโรปเนี่ยเขาจะมีประมาณ50 52ชาติประมาณนี้
อืม
ก็16เนี่ยกำลังสวยแล้ว
ผมว่า 16กำลังดีนะพอเพิ่มเป็น24ทีมเนี่ยโอ้โห
24นี่มันเหมือน
โอ้โห
เริ่มไม่ใช่ละ
เอาครึ่งหนึ่งอ่ะคุกกิ๊ก
ค่ะอืม
อืม
ทั้งทวีปเนี่ยมี50กว่าเอา24มันครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่มันความเข้มข้นมันก็น้อยลงแล้ว
ฮะ
ใช่
ก็ตัวเกมมันก็ไม่อาจจะไม่ได้แบบดุดันมาก
ใช่
ใช่
เท่านั้นอืม
อืมแล้วมีไอเดียที่จะเพิ่มเป็น32เลยนะ
เดี๋ยวเพิ่มเป็น32นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยอันดับ4ยังได้ไป
<laughs> ทำให้รอบคัดเลือก ทำให้รอบคัดเลือกเนี่ยมันดูไม่เข้มข้นเลยเออ
ใช่รอบคัดเลือกมันจะส่งผลต่อรอบคัดเลือกแต่โอ
อืม
ฮะ
เคแหละ มูลค่าของมันน่ะมูลค่ามันอยู่ในรอบสุดท้าย
อืม
พอไป
อืม
อืม
ถึงรอบสุดท้ายเนี่ยมันมีมูลค่าทุกเกมมันเป็นลิขสิทธิ์มันก็เป็นเรื่องรายได้อะไรเข้ามาก็ไม่แปลกที่เขาก็
ค่ะ เออก็เข้าใจเขานะ
พยายามจะ เพิ่มทีมเพราะฟุตบอลโลกก็ชิงไปแล้วฟุตบอลโลกเป็น48ชาติแล้ว
อืม
ครับ
อ่า
ต่อไปน่าจะเพิ่มเป็น128ชาติแล้วล่ะฟุตบอลโลก
โอ้ เอาจากไหนมาเยอะแยะเนี่ยพี่อุ๋ย
วันนั้นน่ะแฟนบอลชาวไทยอาจจะสมหวัง
อืม
ก็น่า
ใช่
เออนะ
จะนะน่าจะ
อืม
ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
128ถ้ายังไม่ได้ไปนี่
เราก็พูดได้แล้วไงว่านี่ทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกนะจ๊ะอย่างงี้
แต่มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก128อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา